ครับ ตอนนี้กำลังกักด่างครับพี่น้อง เอ้า นำเลย เอ้ย เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ของแท้นี่ เบิ่งของแท้แน่นี่ โดด โดด โดดพร้อม หนึ่ง สอง สาม โอ้ย งามหลาย งามหลาย โอ้ ไปได้หลาย กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับน้ำมนต์พาลุยดีที่เก่าพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็พากันมาหว่านแหนะครับ ตามห้วยธรรมชาติครับพี่น้องครับผม
คนนี้เด็กช่วงแรก
ครับ ตอนนี้กำลังกักด่างครับพี่น้อง ไล่ปลามาแล้วก็กักด่างครับ ตอนนี้
เร็ว
อ่ะ กักด่างเรียบร้อยแล้วก็สิแม่นลุยกันแล้วพี่น้องวันนี้ ครับ นำทีมกับปลาใจที่เขา ครับ ตอนนี้ก็จะพากันรื้อง่าไม้ครับ ข้างฝั่งออกพี่น้อง ครับ นี่ครับ อ่ะ รื้อโก้ รื้อ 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 รื้อซะเลย รื้อซะเลย สนุก
ได้ขวดน้ำแบบว่าอยากให้คนว่าให้ ว่ามีปอมว่ะ พี่เพิ่นเอามาให้อยู่ ส่วนลูกน้องอยู่ปอม เอาโลด มวยดีเขาตี 4-5 เด้อ มวยบ้าเขาตี 1-2-3 เด้อ เออ ไปหลายเขาไปบ้างแห เห็นบ่น่ะ
พอ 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 โอ้ เขียวเลย เขียวเลย เส้นนัดสุดยอดเลย ตัวนี้ คุณน่ะ
ปลากระป๋องเนาะ ว่ายังดี
ปลาขาวตามหน้าด่างนู่น ไอ้น้อย พูดน่ะ โดดหน้าด่างนู่น ปลาขาว เอา ไปแล้ว ก็ไปแล้ว เอา นำเลย ปึ๊บ ว้าว สวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิม
ดีๆ เลย
โอ้ วันเสาร์
พักวันไปน้ำเงาๆ ไปจังซั่น
โอ้ ห่อขึ้นมาแล้วครับ ปลาตื่นห่อขึ้นมาแล้ว โอ้ ปลานิลตัวงามตัวนี้ เอ้า มีปลานิลบ่เฮีย
ปลานิล
โอ้ ปลานิล ปลานิล ปลานิล
ปลาเข็งหนึ่ง โก้บ่ต้อง
ขึ้นเลย เออ
นั่นล่ะ มองพ่อใหญ่เอาขึ้นน่ะนะ มันวนมาอีกคือเก่า มันแฟนเหรอ
เอา ได้ไหมโก้ โอ้ ปลาช่อนเลยเว้ย เอ้ย บาทแรก โอ้โห โก้เมีย มาเลยเว้ย
คนนี้ผมได้รถปลานิลน่ะ
ยกให้ปู่เบิ่ง ยกให้ปู่เบิ่ง
ตอนนี้ก็ลุยกันแล้วครับผม มื้อนี้ก็หลายคนอยู่ครับ มื้อนี้ ขากว้างกว้าง โอ้ ครับ เอาแม่ไอ้น้อย เป็นว่าโดนเหรอแม่ หมอโก้บ่ได้หว่านบ่อนเลยลูกพี่ โว้ย มันบ่ได้หว่านบ่อนเลยหมอโก้เมื่อกี้เนี่ย ปลานิลตัวบักใหญ่อะ
แม่ฟังแล้วบุญเหรอ
โอ้ย ไปทางไหนล่ะ ขาวไทยหน่อย
ขาวอีไทยหน่อยเพิ่นว่า
แม่น หน่อยอีหลีเนี่ย กำแห้งเลย ยันไข่มันเปียก
โอ้ ขาวอีไทยตัวงาม
เอาอีหลีเด้อหัวหน้ามูล
โอ้ย กูนายคนตัว กูนายคนตัวกูเด้
เน้นปลาใจเราทั้งนั้น
เออ ลงมาปุ๊บ ลงมาปุ๊บ เย็บตีนก้อนเลยเจ้าเหรอวะ เออ บ่สิว่าออกแล้วมั้งหัวหน้าม้วนหัว
บ่ได้อีกเลยเมีย
โอ้
มึงด่าข่อยสองเทื่อเลย
แต่ว่าดูหูเราหนักแล้วปีนี้ เราบอกทุกปี
ปลา ปลาบอด
โอ้ มึงดูหาคักมันได้ปรากฏพุ่นแม่นนี่
โอ้
คนนี้ไล่เขาเหียเสียบ่เห็น ฮะ
โอ้ย ไม่เกี่ยว
ปลานิ่งเมียไล่เขาเหียไม่ตัวเงี้ย
โอ้ยเนาะ ปลานิ่งบ่
บ่ได้ ปลานิ่งตัวใหญ่บ่ได้ ได้ปรากฏ
บ่อน
โอ้ย พันแมงบ่ดี
อ้าว มั่วแท้ นั่น นั่น ปลาเพิ่นสิออกนี่น่ะ
กูยังเรียกไฟฟ้า
ปรากฏน้อย
จะลองจับหางโซ่หัวให้เบิ่งดู
ว่าก็ล้นแล้วเนาะพ่อ
ครับ ปรากฏปลาเริ่มขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ทยอยทยอยขึ้นหลายแล้วครับ
ออกแหก็หลาย
ออกแหก็หลาย ครับ ทั้งพุ่นปลาค่อใหญ่ก็หลายพุ่นน่ะ ออกพุ่นน่ะ ตีน้ำตามๆ อยู่ก็มีพุ่นน่ะ
มึงจะกลับบ้านลักษณะนี้อีกแล้ว
อะไรมาอะไรมา
โอ้ยเนี่ยหางมันหลอดออกหมดวะ
อะไรมา กินเล็กไว้ให้แล้วอะไรมาหลด
บ่ได้ตีนดิ
อะไรมาหลด โอ้ยไม่ได้เอาตีนมันออกอยู่จริงนะ
ว่า เอา ได้ละ ดูปากมันอ่ะ
ตัวนี้อะไรหดปนิ่นจะปนิ่นปากคอออกมาตัวนี้เลย ที่มัน มันเพิ่ง
โอ้ปรากฏ ว่า
บ่
เอาอยู่
อะไรลงไป
หน่อยก็ไล่ปลาออกไงเจ้าของ
หักเงียงกัน
ที่ลานข่อยมาไก่มันมาหลดคน
เห็นปะ
บดนิ่น
เอ้า นั่นครับปรากฏ
หมดแล้ว
ตัวแรกแหกมัน
เอามีข่อยไปไล่บ่ได้เล่น
ตัวน้อยของหัวหน้าทุยอยู่เปลี่ยนกันบ้านเปลี่ยนกันบ้านแล้ว
เปลี่ยนกับเปลี่ยนตัวในถุง
น้ำไหมคือเย็นดีแท้ โอ้ กำคนผมใส่นี่แห่ของ ต้องละ โอ้ปรากฏเนี่ยปรากฏเนี่ยโอ้ ใส่ละ
ปลาบ้านเห็นบ่น่ะ
โอ้โอ้ปรากฏใหญ่ปรากฏใหญ่ปรากฏใหญ่
ใส่อันพิษเด้อ
ปรากฏใหญ่แล้วครับ โอ้มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วปรากฏใหญ่
ใส่นั่งพิษเด้อ
ใส่ร่างนี่แล้วเนาะ ปรากฏใหญ่ อ่ะมาละสองตัวละ
หายามหมองน้ำบ่สน
ไม่ต้องมาบอกเขาดอกนะ
มันจุดมันอยู่ที่กด
โอ้มันสูง พกหลังไงนั่นซะหรอ
ปอดกับปากไปแง่
มันเอาหัวดังถึงเทิง ข้างลงทะลุ
มันผิดฝาใส่นั่นกูว่า
โอ้ เสียว
โอ้ พูดอะพอโดดนานว่าพอโดดนานแล้ว
โอ้ ลูกใหญ่พี่น้อง
บ้านปลาดุกใหญ่
เขาวิ่งสั่นละ
บักกล้วยมันไหลบ่ดี
ว่าเวลาดีแม่นจังได๋อันบักกันสุดแขนสุดขาพุ่นเนาะ อ่อนซ่อนหัวมันนี่
มันไหลมันได้ตัวหนึง ถ้าไหลปลาคอใหญ่
มาแล้วมาอีกแล้ว ปลาดุกปลาดุก
เข้าพาเฮ็ดกับเฮ็ดบอกแล้วว่าจะไปเฮ็ด
ไปหาแง่
มาแง่มาคังมันนั่น
เขาบ่แง่เด้ บ่ได้
โอ้ขอเรียกบกล้าขอเรียกบกล้าว่างดีกว่าพักเงียงก่อนดีกว่าวะ
แม่นเสียนั่น
จังหวัดทงมือ
จังหวะว่าง
ยังสิดีทำเสียหากินยัง สบายใจบ่
แม่นครับ ไป มันละ เอาเลย
เออ ว่าตัวเจ้าบ่
โอ้ย งามหลาย งามหลาย งามหลาย
แต่ว่า
งาม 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 งาม
มันเร็ว มัน
ยังเร็วอยู่บ่
เออ เงินที่ดี
ฮะ เดี๋ยว เอาหน้าด่างก่อนนะ เอาหน้าด่างก่อน อ๊บ เอ้ย งามแท้วะ หว่านแหแม่ คือหว่านงามแท้ คือป่าวะ ฮะ ไม่ คือว่าบ่ม่วนแท้ลูกพี่
อีไทย
เออ อีไทยงามตัวนี้
ว้าย มันเป็นสิทธิเราสัมปทานแล้วเนาะ บ่ทันอ้อมแล้ว บอกนั่นว่าแม่นหัวรับล้านพ่อใหญ่คือ ไม่ปลาจักตัว ป๊าด เพิกไปแต่ควยรวยคือยังมีอยู่เข้าไปแม่ บ่มีเลยแม่ ไปพ่อย้อนรอบมึง แย่งแย่งกัน ห่วย คึกลึกคนก็ว่างแล้วปลาดุกเนาะ มันเป็นที่ครับๆ มันก็ถอยเลยมือมันก็ได้ โอ้ บ่เอาเด้ แบบมันเจ็บโดนทีนี้ เฮ้ย
อันแม่ ว่านแม่
มันจะมันหัวนะ
เอา หนึ่ง สอง สาม ขึ้น โอ้ย งามหลาย งามหลาย
มันวานตะเกียวเลย
งาม งาม งาม
เอาวานรถมันสิได้บ่ยากดอก คันมันบ่ได้ก็วานลงไป นี่แหม
โอ้ มึงนี่บ่หมานเว้ย มึงนี่
ปลาไปเลยพอ
ปลามาหาเจ้าของ
โอ้ครับ มาเบิ่งพรานออดพี่น้อง พรานออดได้ปลาค่อใหญ่ ซุ่นปลาค่อใหญ่แล้วลูกพี่กู
ปลาค่อครับ ปลาค่อคนเนี่ย
โอ้ ตัวนี้ไหม โอ้ เขามันคาบด่างได้บ่น่ะ โอ้ เอาขึ้นมาก่อนลูกพี่ พันเลย พันเลย เอาชัวร์ๆ ก่อนดีกว่า
มันฟ้อนตัวใหญ่กว่านี้
โอ้ย ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ
โอ้ ตัวนั้นมันแล่นเข้าเทือก
ตัวนี้ละ
เนาะ มันอยู่ในเทือกนี่แหม
ตัวนี้ละงามแล้ว โอ้ ครับ ปลาค่อตัวแรก
บอล
เฮ้ย เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ของแท้นี่ เบิ่งของแท้แน่นี่
เพื่อน
อ่ะ พรานออด หมานแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
เอาเลย เอาเลย ดึกเลย โดดพร้อม โดด โดด โดดพร้อม หนึ่ง สอง สาม โอ้ย งามหลาย งามหลาย โอ้ เกียบฮอด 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 เกียบฮอด
บ้านบักบ้านลงก็ยังสดๆ อยู่ โอ้ย โอ้ บ่ถืกหม่องมันไหม
พี่มันมาพี่แล้ว
ฟาดเลยบัดนี้ เนี่ยเขามีเรดาร์เนาะ มันบ่ถืก
มาทุยยกขึ้นสูงเลย พี่น้อง โอ้ เป็นม้า เป็นม้า มื้อนี้เป็นม้า มัน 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 มัน
สวรรค์คือแตกฟ้าฟ้าอยู่
โอ้ คือเอาขึ้นสูงแท้ลูกพี่
โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
ปลากด โอ้ ตัวสวยครับ ปลากดสวย
แต่ปลากดน่าเสียตั้งที่แรกล่ะ ก็ยังว่า มันอันโจกกับพ่อประคองกับบ่ได้
บ่ได้เลยวะ
บ่
โอ้ บอกหอยลูกพี่เอ้ย เก็บเอาเด้อ ไอ้น้อยลอกขึ้นมากระหลายหน่วยอยู่
เก็บเอาหมดน่ะ
โอ้ เห็นว่าเขาจะเอาเนี่ยนั่นเด้อ เอา
บ่ได้พูดอย่างนี้พ่อกูยิงสิ
ปลาใจบ่อนแล้ว คุ้มแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยนะ เอาน้ำรถ
ปลาใจคุ้มแล้ว คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว เรียบร้อยไปลูกพี่
ค่าเงียง
หักเงียง
มันค่าเงียง
ค่าเงียง หักดีเด้อ เงียงเด้อ ใส่มือข่อยแล้วเด้
มันค่าแถวเลื่อยมัน
ฮะ
ปลากด
ปลากดอีกแล้ว โอ้ หมานปลากด
ไว้กูสั้นน่ะ
ปลากดเยอะ
ปลาค่อบ่ได้ ได้ปลากด
ใช่
เออ
เอามากูจะปลากด
โอ้ย บักเวรมึงเอ้ย
เอาซะ ว่าติ
กูดึกบ่ฮอด
บ่ฮอด โอ้ย ค่าเงียง ค่าเงียง อย่าดึก
กูได้ตัว
เอา
หามเลย
คือหวานจังซั่น เอา ตกเลย นี่ เอา ไม่เห็นเอาเด้อสินเด้อ แต่ว่าทำใหญ่อยู่หมู่ไม้ละ ทำใหญ่ อ๋อ ยังตกอ่ะ นัก พอยาสูบบ่
ป้องยาแล้ว
เอาขึ้นแล้วแม่
แล้วเลยสิให้เอา
ข้างหลังตัวน่ะ
ต้องไปหาแหพุ่นเลย
แกได้บาทละสี่ห้าตัวหนึ่ง แกไว้หลาย บ่ โอ้ นี่ปลายังนี่ เดี๋ยวปลากดอีกบ่นี่ โอ้ ปลากดอีกแล้ว ใส่ละ ใส่ละ แล่นไปใส่ แล่นไปใส่
เอางั้นจะเฝ้าย่างไปไกล เดี๋ยวเอาดึงออกให้
โอ้ ปลากดตัวสวยๆ เลย
มันได้แต่ปลากด
ไหนล่ะ
แตกอยู่
มีอีกไหม
ลมปอมพวกนี้โต
โอ้ ตอนเหยียบตีนทั้งนี้ยังเส้นสีลวงๆ ออกไป
ให้กูจะควบเนี่ย
เอาเลย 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 ไกลๆ เลย โอ้ สวยงามมาก
อุ้ย มันคือไปขอดจอมไปซั่น
ครับ
โอ้ ได้จักตัวแล้วป้า หมานบ่ บ่หมาน เดี๋ยวก็หมาน เดี๋ยวก็หมาน
พ่อตอนบ่พอเลย วาดนี่บ่พอ มันหักหัวมันเหรอ
ได้เฮียเติด หมานบ่เฮียเติด
หมานอยู่
หมาน
หมานปลาขาว
หมานปลาขาว โอ้ หลายตัวอยู่หั่น มายืนเบิ่งสินี่ ปลาขาว สองตัว สามตัว คุณน่ะ โอ้ หมานตัวนี้แม่คุณน่ะ
หลายขวดนั่นแล้ว
เออ เดี๋ยวหลายๆ มันขั้วนั่นแล้ว สร้างหน่อยว่าน่ะ
ของเขาเนี่ยเขาเฮ็ด
ข
ายแล้ว
เอาครับพี่น้อง วันที่นี้ก็หว่านแหกันสิกลับบ้านกันแล้วครับผม มาเบิ่งผลงานของเต็งหนึ่งก่อนครับผม เอาเกิบวิสัยเกิบอะ
เกิบเสีย
โอ้ เกิบเสีย โอ้
วันนี้ก็ฮอดทั่วฮอดก้นนั่นกระสัง
มีปลานิลหลายตัวอยู่ นี่ปลาขาว
บ่ได้ใส่ลงไปเด้
ใส่แล้วเนาะ
บ่
โอ้ย ส่งหนักเถอะเนาะ เนาะ
ไปทุกอย่าง
โอ้
เอ้ย บักหอยหลายแต่ว่า
ทั้งหอยทั้งปลา
ปลาก็เพียบเลย
ไอ้สุขีว่างดู โอ้ ปลาดุกตัวนี้แม่ตัวงามเลยวะ เออ ทั้งหอยทั้งปลา ปลาช่อนหนึ่งตัว ปลาดุกใหญ่หนึ่งตัว โอ้ ตัวใหญ่ดีปลาดุกตัวนี้ ครับ ปลาดุกใหญ่ ปลาคอ อ่ะ มัน
พอแล้วแรงครับพี่น้อง
พอแล้วแรง พอแล้วแรงครับ อ่ะ จะกลับแล้วพี่เส
กลับแล้วครับ กลับแล้วครับ
กลับแล้ว อ้าว
พอได้ปิ้งได้ป่น
ครับ วันนี้พี่เส <coughs> โอ้ ของพี่เสนะครับ
เห็นไหมล่ะ
หมาน ช่อนใหญ่ก็มี เออ ปลานิลก็ใหญ่ อ่ะ มันพี่ เออ นี่ปลาเส้นนัดครับพี่น้อง ตุ่มเก่งขนาดเด้เพิ่นนี่ โอ้ มื้อนี้เพิ่นมาล่าปลาขาวโดยตรงนี่ตัวนี้ คุณน่ะ
ครึ่งถุงเลยนะ
โอ้ เซียนนัดครับนี่ เซียนนัด
วางด้วย วางด้วย ทุย
เซียนนัดครับ ฮะ
ไปทุยไหม
โอ้ ของหัวหน้าทุยวะ ฮะ ว่า โอ้ หัวหน้าทุยครับ หัวหน้าทุยนี่ครับผม คนรูปหล่อ เฮ้ย เอ้ย จักปลาขาว จักปลาค่อใหญ่ จักปลากด เออ นี่บ่ปลาค่อตัวนี้บ่ ตัวล่าสุดอ่ะ เออ เอ้า ใส่ปลากดหลายๆ อยู่ใส่
ทำนั่นล่ะ
ฮะ
ทำนั่นล่ะ
โอ้ เอางามอยู่ งามอยู่ ทั้งปลาขาวทั้งปลาค่อครับ ของเซียนทุยครับพี่น้อง เอามาเบิ่งปลาน้ำมนต์ครับผม พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ปลากดส่งหลายตัวอยู่ครับ ปลากด อ่ะ พอได้อยู่ได้กินครับผมพี่น้อง อ่ะ กลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับผม ครับ ตึกปลามื้อนี้ก็ฮอดเวลากลับบ้านแล้วครับก็จะไปพาลังกันกลับบ้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำมนต์พาลุยด้วยครับผม ครับ ไปไป เดินทางก่อน เดินทางก่อนเลย